ระวังปลวกขึ้นบ้านนะจ๊ะ
สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์นมข้นหวานตรามะลิ การันตีด้วยยอดขายอันดับหนึ่ง
เธอและฉันจะก้าวไปสู่ฟ้าจะคว้ามาให้ได้แม้มันอาจจะแสนลำบาก
อ่ะเดี๋ยวคุยกับแม่เปิ้ลหน่อยแล้วกันนะ เอ้ยพี่เปิ้ลพี่เปิ้ล
แม่เปิ้ล
พี่เปิ้ลพี่เปิ้ล
<laughs> ให้พี่เปิ้ลเล่าถึงตัวละครแม่ตั้มหน่อย
จริงๆแล้วต้องบอกว่าเขาก็เป็นแม่ที่รู้นะว่าลูกเขาเป็นออทิสติกแต่เขาพยายามที่จะให้ลูกเขาเนี่ยเป็นเด็กธรรมดาปกติเหมือนเด็กทั่วไปเพราะเขารู้ว่าเด็กออทิสติกเนี่ย
อืม
สามารถที่จะเป็นเด็กเหมือนเด็กทั่วๆไปได้ถ้าเกิดว่าเราสอนให้เขาช่วยตัวเองผูกเชือกรองเท้าเองกินอะไรเองอะไรเองอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าในเรื่องมันก็มีมีมีความสับสนกันเกิดขึ้นเนาะ
อืม
ครับ
จนกระทั่งแบบว่า แม่อาจจะกับลูกอาจจะรู้สึกว่า ไม่ค่อยลงรอยกันเพราะขัดแย้งกันใช่
ขัดแย้งขัดแย้งปมขัดแย้งกัน
คือจริงๆผมว่ามันเป็นเรื่องของธรรมชาติเด็กออทิสติกแหละที่แบบว่า
ขอบคุณค่ะ
ใครทำอะไรกับเขาต้องคิดดีๆอ่ะเพราะว่าทำรอบเดียวแล้วเขาจำไปตลอดชีวิต
อืม อืมใช่
อืมแล้วต่อเป็นไงบ้างร่วมงานกับพี่เปิ้ล
ดีแบบ
เขินนะไม่ให้ว่าพูดต่อหน้าอะไรอย่างนี้แต่เชื่อว่าต่อพูดได้เออ
เอาจริงผมอ่ะ
พูดได้ตอนนี้พูดได้
<laughs>
คือ พี่จะรู้ว่าผมขี้เขินอยู่แล้ว
อ่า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 
คือผมเอาจริงต่อให้ทุกคนจะปฏิเสธไงว่าผมดูไม่ขี้เขินอ่ะแต่พี่จะรู้อยู่แล้วว่าฐานเดิมผมอ่ะขี้เขินมากแล้วแบบ
เออ
แต่ผมอาจจะชอบร่วมงานกับ พี่ๆนักแสดงรุ่นใหญ่มากแบบอยากเจออยาก
อืม
อยากได้ประสบการณ์จากพี่ๆเขาอะไรเงี้ยซึ่งพี่เปิ้ลอ่ะก็ตอบโจทย์อีกอย่างหนึ่งแต่ว่า อย่างพี่ยิมอย่างเงี้ยมันก็จะมีอะไรที่แบบ เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวมันจะเห็นว่า ว่าทำไมผมถึงต้องเขินขนาดนี้
อื
ใช่
ใช่ใช่ใช่เขามีความเหมือนกับว่า
ม
มันมี
เขิน
เนาะ
ความอยู่มันมีความอยู่
มันมีความเขินเขินเขินแม่หรือว่าไม่กล้าสบตาแม่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
อ่า
อืม อ่ะแต่ว่าตอนนี้ทีมเขามีสามคนแต่ว่าทีมผมมีแค่สองคนอยากให้พี่เปิ้ลมาร่วมกับพวกผมด้วยเราจะแข่งเกมกัน
เหรอ
เราจะแข่งเกมกันเพราะเราจะนั่งกินกันเฉยๆไม่ได้
อืม
ฉกกับปลวก
อ่ะ
ไหนบอกกินไข่ไม่ได้
ช่วงนี้กลับมาช่วงฉกกระปวกซึ่งเราไปฉกของทั้งสามคนมาเรียบร้อยแล้ว
ได้ไข่
ครับ
ใช่
เดี๋ยวโชว์ของก่อน นี่เสื้อนี้ของต่อ
นี่
อันนี้ไปฉกมาจากบ้านเลยนะ นี่อันนี้เป็นของสกาย
ว้าว
น้องเป็นชีแพนตลกเลย
และนี้ของน้องเบล
โอ้ยของหนู
อ่ะซึ่งเราจะไม่เอาของไปง่ายๆเราจะท้าแข่งเกมกัน
ใช่
คือถ้าเราชนะเนี่ยเราจะเอาของไป แต่ถ้าเราแพ้เนี่ยเราก็เอาของไปแต่ว่า
เข้าของไปอยู่ดี
อ้าว
จะสามารถลงโทษพวกเราสองคนได้
เอ้ย
กติกาเกมฉกกระปลวกของเราวันนี้นะครับ จะใช้สมาชิกทีมละ สาม คน โดยจะให้จับคู่กันแข่งหักตะเกียบนะครับ โดยให้อีกฝ่ายหนึ่งเป็นคนหักก่อน ซึ่งสามารถคิดค้นท่าทางหรือวิธีหักได้ตามใจเลยนะครับ จากนั้นก็ให้อีกฝ่ายหักตามด้วยท่าทางและวิธีเดียวกันทำแบบเนี้ยไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะมีคนหักไม่ได้และแพ้ไปเอง
อ่ะจับคู่ก่อน เราเจอต่อแน่ๆเพราะว่าโดนสบประมาทไว้ <laughs> สกายอ่ะ ปิงปองจะเจอใคร
นี่มันศึกของผู้หญิงนะคะ
อ่ะแล้วพี่เปิ้ลล่ะพี่เปิ้ลเจอสกายเหรอ
พี่เปิ้ลพี่เปิ้ลก็มีความเป็นสัตว์สายใยแม่ลูกไงเออถ้าเราไปสู้กับพี่เปิ้ลเดี๋ยวเราก็จะไปเป็นคนไม่ดีใส่พี่เปิ้ล
อ่าโอเค พี่เปิ้ลอยู่ทีมเรา
เออว่ะ ใช่ไหม ลืมนะ เอากินแซลมอนก่อนจะได้จำได้โอเมก้า
ไม่ จะอยู่จะอยู่จะจะจะเจอใคร
ไม่ต้องเลือกเลยค่ะ
โอ
ฉันจะดูแลเอง
้ย
อ่าส่วนเบลเดี๋ยวเจอกับพี่เปิ้ล
โอ้โห
แจกอุปกรณ์
ถ้ายังไงคะ
ยังไงก็ได้
ถ้ายังไงก็ได้
เป่ายิงฉุบกันว่าใครเป็นคนเลือกเลือกหนึ่งสองสาม
โอเค ยิงถูก
อ่ะเบลจะเลือกว่าหักก่อนหรือหักตาม
โอ้
อ่าหนูตามแล้วกัน
อืม
โอเค
เฮ้ยถ้าเกิดว่าหักตามได้ก็เสียแต้มหรอ
ถ้าถ้าเบลหักตามได้อะเบลได้แต้ม
ดูดี
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
Oh my god
เฮ้ ย
เอางี้
โอ้
Oh my god
ถ้าไม่เหมือนเสียแต้มนะ
คือทีมงานหรือพี่มาเป็นคนตัดสินว่าท่าเหมือนไม่เหมือน
มาร์ท
ไม่เล่นละถ้าอย่างนั้นถ้างั้นไม่เล่นละ
อ่ะให้ทีมงานก็ได้ทีมงานก็ได้อ่ะ
เอาไปไป
ไม่ได้ค่ะแพ้ค่ะ
ไม่เหมือนแล้วไม่ได้ไม่หักด้วย
หนึ่งศูนย์ค่ะ
เฮ้ยพี่เปิ้ลแข็งแรงจังเลยอ่ะ
เร็ว
แล้วก็ยังคงคอนเซปต์จาก Game of Teen
แล้วก็ยังแพ้มาทุกทุกรายการที่เล่นเกม ขอบคุณมาก
อ่ะคู่สองไงใครดีใครดี
น้องโด
อ่ะ
จัดการเลย
น้องโด่ง
เนี่ย
ต้องเป่ายิงฉุบ
มาเจอ พี่ปิงปองหน่อย
มา มาเลยจ้า เราแพ้ละ
ทำไมต้องต่างขนาดนั้นด้วย
ใครแพ้ใครแพ้ใครแพ้
ฮะ เราแพ
ใครแพ้
้
อ๋อเร็วน้องโด่งสู้สู้
หักก่อน
หักก่อนเฮ้ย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 
โอ้ย
ว้าว
ปิงปอง
ไอ้ใจหลาย
หักเลยพี่หักเลยพี่
ไป
ว้ายผิดด้านเขาหักจากด้านนี้ว้ายว้าย
เออเฮ้ย
ใช่หรอ
ว้าย เขาเอาด้านนี้หักพี่
หนึ่งหนึ่งบ้านหนึ่งหนึ่งบ้าน
สังเกตด้วยหรอ
ใช่ดิ
หนึ่ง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 พิงกี้พิงกี้ทีมนำ
ยางยิงยันยาวปักกระเป๋ายิง
หักก่อน
มาร์ท เคมา
อะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันลุกเลย ไฟลุก ความแข็งแรงเออของสี่ข้าง
ได้ปะวะ
แล้วความแข็งแรงเราต้องมั่นเปลี่ยนไป
ได้ปะวะ
เฮ้ยแพ้นะเนี่ยถ้ามันทำได้อ่ะ เฮ้ย
มันไม่ล่วงแต่มันไม่ล่วงแต่
ได้ ได้
นี่ไง
มันไม่ล่วง
เฮ้ย
เฮ้ยหักหักหัก
หัก
หักใครบอกไม่หัก
หัก
ไม่หัก
หัก
หัก
ไม่หักจริง
นี่ไง
หัก
เฮ้ยไม่ไม่ไม่หักเว้ยไอ้สกายฉีกมีคนจับภาพได้
หัก
หัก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 ใครบอกไม่หัก
ทีมงาน
นี่อย่างนี้เหรอ
และนี่คือการชนะของทีมปลวก
อ้าว
เฮ้ยพลังลมพี่สุดยอด
เดี๋ยวให้พี่เปิ้ลฝากถึง Side by Side หน่อยละกันครับ ให้กับคนดูแล้วก็รวมคนที่ดูอยู่
ค่ะ
แล้วก็รวมไปถึงคนที่ยังไม่ได้ดู แล้วก็คุณแม่ทุกๆคนด้วยครับในวันนี้
คือจริงๆจริงๆไม่ได้ไม่ไม่อยากที่จะบอกว่าจะต้องมีลูกเป็นออทิสติกแล้วดู แต่ว่าคนที่เป็นคุณแม่ทั่ว ๆ ไปคือในครอบครัวเนี่ยแหละก็ดูได้ เพราะว่ามันมีมันมีความขัดแย้งระหว่างแม่ลูกโดยที่บางทีแม่ก็ไม่ได้ตั้งใจ และลูกก็เป็นลูกวัยรุ่นที่ลูกก็คงไม่ได้ตั้งใจ ฉะนั้นดูแล้วเนี่ยมันอาจจะเกิดความเข้าใจในครอบครัว คือไม่จำเป็นว่าลูกจะต้องเป็นออทิสติกแล้วจะต้องดู เป็นครอบครัวธรรมดาดูแล้วมันจะได้อะไรเยอะมากเลยนอกนอกเหนือจากความเป็นพี่น้อง ความเป็นครอบครัว ความเป็นเพื่อนได้หลายอย่าง ก็อยากฝากไว้ด้วยค่ะ
ครับผมนะอ่าวันนี้ขอบคุณพี่เปิ้ลมากๆเลยที่ให้เกียรติมาเป็นแขกรับเชิญ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้า
เราจะไปบ้าน
บ้านอะไร
อ้าวบ้านของพวกเราเลยไง
อ่า
บ้านของพวกเราทุกคน
สรุปคือหนีไม่ทัน
ก็คือ
ก็คือโดนลังนะ
ตบลงมา
พุ่งมาดุจดังเสือกระโจนอย่างเงี้ยแล้วแบบขาหน้าคืออย่างเงี้ยแล้วขาหลังทับอยู่
อ่า เป็นไง เห่าไหม
ไม่แล้วแบบมันก็ขู่แบบจะกัดแล้วมันสุดท้ายแล้วมันมัน
อ่าคุยไงคุย
ทำไม่ได้ไม่ใช่
ขึ้นบ้านระวังปลวกขึ้นบ้านนะจ๊ะ